คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาใส่ตัวเอง เหมือนเดินอยู่กลางเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ในหัวเหมือนไฟกำลังไหม้ ไม่มีใครเห็นเปลวเพลิงของคุณเลยแม้แต่คนเดียว คุณเคยอยากหายไปจากทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าอยากตาย แต่แค่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวที่จะจับมือคุณ พาเดินผ่านความมืด สู่แสงสว่าง ที่คุณอาจไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึง เรื่องราวของคนที่เคยอยู่จุดนั้นมาก่อน คนที่ชื่อว่าแมตต์ เฮกและหนังสือที่ชื่อ Reasons to Stay Alive หรือแด่ผู้แหลกสลาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความ เรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จและการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่องแด่ผู้แหลกสลาย Reasons to Stay Alive โดย Matt Haig Matt Haig คือหนึ่งในนักเขียนชาวอังกฤษที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะผู้สร้างแรงบันดาลใจผ่านงานเขียนที่ตรงไปตรงมา จริงใจและงดงาม เขาไม่ได้เริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นนักเขียนชื่อดัง เขาเป็นคนธรรมดาที่เคยล้ม เคยแตก เคยเจ็บ เคยสับสน เหมือนกับเราและคุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ความซื่อตรงที่เขาเล่าใน Reasons to Stay Alive ทำให้คนทั่วโลกสะท้อนกลับไปมองชีวิตของตัวเอง เห็นความจริงที่หลายครั้งเรามองข้ามไปนั่นคือ ในวันที่มืดที่สุด เราอาจยังมีประกายแสงเล็กๆ รออยู่ข้างหน้าเสมอ เขาเล่าว่า โรคซึมเศร้าเหมือนปีศาจล่องหน มันกัดกินข้างในโดยไม่มีใครเห็นแผล มันเป็นการต่อสู้กับเงาในหัวของตัวเองทุกวัน ทุกคืน จนหลายคนคิดว่ามันไม่มีทางหาย เขาบรรยายช่วงเวลาที่ตัวเองยืนอยู่ตรงขอบของความตาย แค่ก้าวเดียวก็อาจไม่มีวันกลับมา แต่สิ่งที่ทำให้เขาผ่านมาได้คือ การเริ่มต้นมองหาช่องว่างเล็กๆ ให้แสงลอดเข้ามา เขาเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่สุด เช่น การหายใจ การลุกจากเตียง การมองท้องฟ้า การคุยกับคนที่ไว้ใจได้ทีละคำทีละประโยค มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบทันที แต่มันค่อยๆต่อชีวิตขึ้นมาใหม่ แมทยังเขียนด้วยว่า ความเจ็บปวดที่เราแบกอยู่มันไม่ได้ทำให้เราน้อยค่า มันไม่ได้ทำให้เราน่ารังเกียจ แต่ในบางครั้งมันกลับเป็นสิ่งที่บ่มเพาะให้เราอ่อนโยนต่อคนอื่นมากขึ้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตในระดับลึกกว่าเดิม งานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ระบุว่าโรคซึมเศร้าเป็นสาเหตุการเจ็บป่วย และสูญเสียโอกาสในชีวิตมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก มีผู้คนมากกว่า 280 ล้านคนทั่วโลกที่ต้องเผชิญกับภาวะนี้ แต่หลักฐานก็ยังแสดงให้เห็นว่า การได้รับการสนับสนุนทางจิตใจ การให้ความเข้าใจ การบำบัด และการมีแบบอย่างที่ดี สามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสฟื้นกลับมาใช้ชีวิตที่มีความหมายได้จริง ๆ ในสหราชอาณาจักรเอง งานของแมตต์เฮกถูกพูดถึงในฐานะงานเขียนที่ไม่ใช่แค่หนังสือ แต่เป็นเพื่อนของใครหลายคน ตลอด 46 สัปดาห์ที่หนังสือ REASONS TO STAY ALIVE ติดอันดับขายดี ไม่ใช่เพราะเขาเขียนหวังจะเป็นกำลังใจอย่างเดียว แต่เพราะเขากำลังบอกว่าเขาเองก็เคยอยู่ตรงนั้น และนี่คือวิธีที่เขาผ่านมา สิ่งที่หนังสือเล่มนี้สอนเราโดยไม่ต้องสอนคือ ความหวังไม่ได้เกิดจากใครเอามาให้ แต่มันเริ่มเกิดขึ้นจากการที่เรายอมให้ตัวเองยังอยู่ตรงนี้ ยอมให้ตัวเองหายใจต่อแม้จะลำบาก ยอมให้ตัวเองเปิดใจรับมือกับวันพรุ่งนี้ แม้วันนี้จะหนักแค่ไหน หลายคนที่เคยอ่านเล่มนี้บอกว่า เหตุผลที่ทำให้พวกเขารอดคือ พวกเขาเห็นคนที่ผ่านมันได้จริง ๆ ตัวอย่างนี้เป็นเหมือนหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า แม้จะอยู่ในภาวะมืดมนที่สุด ชีวิตก็ยังกลับมามีแสงได้ เราเห็นตัวอย่างแบบนี้ในบุคคลสาธารณะอีกมากมาย เช่น J.K. Rowling ที่เคยต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าก่อนจะสร้างแฮร์รี่พอตเตอร์ หรือดเวน เดอะร็อกจอห์นสันที่เคยพูดตรงๆว่าเขาผ่านภาวะซึมเศร้ามาก่อน ก่อนจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันไม่ใช่ทุนทางการเงิน แต่คือการยอมรับว่าตัวเองเจ็บปวด และเลือกที่จะค่อยๆ สร้างเหตุผลที่จะอยู่ต่อ สิ่งสำคัญที่แมตต์เฮกบอกเราคือ อย่าประเมินค่าความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ต่ำเกินไป เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วโรคหาย เขาไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วชีวิตดีขึ้นทันตา แต่เขาทำสิ่งเล็กๆ ทุกวัน จนค่อยๆ สร้างชีวิตใหม่ และนั่นเองคือข้อความหลักของ REASONS TO STAY ALIVE มันไม่ใช่หนังสือที่บอกว่าชีวิตจะไม่มีวันเจ็บปวดอีก แต่มันบอกว่าเราสามารถอยู่กับมัน เรียนรู้จากมัน และยังมีชีวิตได้ ทุกคำที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้คือการบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ และคุณมีคุณค่าอย่างมหาศาล ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรอยู่ตอนนี้ คุณยังมีแสงรออยู่ที่ปลายทาง และคุณก็สามารถเดินไปถึงได้เหมือนกับแมตต์เฮก เช่นเดียวกับผู้คนนับล้านที่อ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนหัวใจ และเปลี่ยนชีวิตตัวเอง หลายคนได้ยินชื่อหนังสือแด่ผู้แหลกสลาย Reasons to Stay Alive แล้วมักเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงหนังสือเกี่ยวกับความเศร้า เกี่ยวกับโรคซึมเศร้า หรือเป็นคู่มือปลอบใจคนที่กำลังหมดหวัง มันไม่ใช่เรื่องเล่าที่ทำให้คุณจมอยู่กับความเศร้านะครับ แต่เป็นเรื่องที่บอกให้เรารู้ว่า แม้ในวันที่ชีวิตดูเหมือนจะพังทลาย เราก็ยังเดินต่อไปได้ มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่ถูกถ่ายทอดอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา เป็นการเปิดเผยความเจ็บปวด แต่ไม่ได้ทำให้คุณตกอยู่ในความสิ้นหวัง สิ่งแรกที่เราควรเข้าใจคือ ความทุกข์ ความซึมเศร้า และความรู้สึกไร้ค่า ไม่ใช่การตัดสินว่าชีวิตเราไม่มีค่า หรือว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอ มันคือสัญญาณเตือนของจิตใจ ราวกับในธรรมชาติที่สร้างสัญญาณให้สิ่งมีชีวิตปรับตัว การเจ็บปวดในชีวิตก็เหมือนกระบวนการลอกคราบของงู เมื่อถึงเวลาที่มันต้องเติบโตและเปลี่ยนแปลง มันต้องลอกคราบเก่าออก เพื่อให้ตัวใหม่ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวที่ดียิ่งขึ้น เช่นเดียวกับเราที่ต้องเผชิญความเจ็บปวด ล้มเหลว หรือสิ่งที่เราไม่ชอบใจ เพื่อสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ข้อดีของหนังสือเล่มนี้คือ มันให้ความหวังที่แท้จริง ไม่ใช่การสอนให้เพ้อฝันหรือบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นทันที มันสอนให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง และเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน หนังสือสอนให้เรารู้จักยอมรับความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และมองหาช่องว่างเล็ก ๆ ที่แสงสามารถลอดเข้ามาได้ มันไม่ใช่คำตอบแบบสำเร็จรูป แต่เป็นเข็มทิศที่ชี้ให้เรามองหาเส้นทางของตัวเอง หนังสือสอนให้เรารู้จักยอมรับความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และมองหาช่องว่างเล็ก ๆ ที่แสงสามารถลอดเข้ามาได้
ข้อเสียอย่างเดียวที่หลายคนอาจรู้สึกคือหนังสือไม่ได้ให้คำตอบตรงตัวสำหรับทุกสถานการณ์ บางคนอาจคาดหวังว่าหลังอ่านแล้วชีวิตจะเปลี่ยนทันที แต่ความจริงคือการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ต้องมีความอดทน ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง การอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียวไม่สามารถลบความเจ็บปวดเก่าทั้งหมดได้ มันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นความจริง และช่วยให้เราตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ต่อ ความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้อยู่ที่การสร้างความร่ำรวยทางการเงินหรือชื่อเสียง แต่เป็นความมั่งคั่งทางใจและความเข้มแข็งทางอารมณ์ มันช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจว่าการมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่เพียงการหายใจเข้าออก แต่คือการก้าวผ่านความเจ็บปวด รู้จักให้ความรักตัวเอง รู้จักเชื่อมต่อกับผู้อื่น และสร้างแรงจูงใจที่จะเดินต่อไป แม้ในวันที่ทุกอย่างดูไร้ค่า เคล็ดลับสำคัญที่ได้จากหนังสือคือการสังเกตตัวเอง เข้าใจอารมณ์ และยอมรับความเปราะบางของตัวเอง ไม่ต้องปกปิด ไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งตลอดเวลา การให้ความใส่ใจกับความรู้สึกตัวเอง การบันทึกความคิด การพูดคุยกับใครสักคนที่ไว้ใจได้ เป็นวิธีง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้เรารับมือกับภาวะซึมเศร้าได้ นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน เช่นการลุกจากเตียง การทำอาหาร การเดินออกไปข้างนอก เป็นเหมือนการฝึกฝนร่างกายและใจให้เข้มแข็งทีละน้อย ผลลัพธ์จากการอ่านและปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่การมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่เป็นการสร้างชีวิตที่มีคุณค่า มีความหมาย และเต็มไปด้วยโอกาส ผู้ที่อ่านแล้วสามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสมดุลมากขึ้น หนังสือช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจว่า ความเศร้า ความทุกข์ หรือความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต การเปลี่ยนแปลงชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทันที มันคล้ายกับธรรมชาติที่เราต้องปล่อยให้สิ่งมีชีวิตลอกคราบเก่า เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น เราต้องละทิ้งความคิดเก่า ความกลัวเก่า ความคาดหวังเก่า เพื่อเติบโตเป็นตัวตนที่ดีกว่าเดิม หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าการเจ็บปวดจะหายไป แต่อธิบายวิธีให้เราเดินผ่านมันไปได้ นอกจากนี้ยังชี้ให้เห็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิด ความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณอ่อนแอ ความเศร้าไม่ใช่สัญญาณว่าคุณล้มเหลว การเข้าใจตัวเองและยอมรับความเปราะบาง คือจุดเริ่มต้นของการเข้มแข็งอย่างแท้จริง เหมือนงูที่ต้องลอกคราบ มันไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการเติบโต การทิ้งสิ่งเก่า ไม่ใช่การละทิ้งตัวเอง แต่เป็นการสร้างตัวเองใหม่ สุดท้ายสิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกเราคือ เหตุผลของการมีชีวิตไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ทุกวันที่คุณยังหายใจยังมีโอกาสที่จะค้นพบแสงเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณก้าวต่อ แม้คุณจะอยู่ในวันที่แหลกสลายที่สุดก็ตาม หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆคุณ เป็นเข็มทิศชี้ทาง และเป็นตัวเตือนใจให้คุณรู้ว่า แม้ความมืดมิดนั้นมาเยือน โลกยังมีเหตุผลให้คุณอยู่ต่อ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังเสียงตัวเอง คุณจะเห็นความงดงามในชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าคุณกำลังฟังอยู่และรู้สึกว่าคุณเองกำลังแหลกสลาย ผมอยากบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องหายเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณมีเหตุผลมากมายที่จะอยู่ต่อ มีคนที่อยากเห็นคุณยิ้มอีกครั้ง มีเรื่องราวที่รอคุณไปเจอ อย่าหยุดเชื่อในแสงเล็กๆนั้นนะครับ สุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุด หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง สำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ